เรามีข้อจะพิจารณาไงว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเราอ่ะ เฮ้ยมันโอเคเปล่าวะก่อนที่เราจะรับเข้ามาแล้วแล้วอันนี้บางทีเราอาจ
อ่า
อ๋อ
จะพูดว่าเออสมมติอย่างพี่ตุ๊กก็คือในกรณีที่เป็นครอบครัวแล้วถูกไหม
ครับ
อืม
นี่อันนี้พูดถึงสาวๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของพี่โป้งจะเลือกยังไงอ่ะอ่าใช่ป่ะ
อืม
เราจะแบบเน้นรวยเน้นสวยเน้นอะไรไม่รู้แต่ว่าอันอันนี้แล้วแต่เนาะอันนี้เป็นรสนิยมของใครของมันใช่ไหมฮะนี่เราไม่พูดถึงเราจะพูดถึงว่ามันมีข้อในธรรมะมันมีข้อไหนมั่งที่มาคัดกรองเออมาคัดกรองว่าเฮ้ยคนที่จะเข้ามา
อืม
มาสนใจเราเนี่ย เฮ้ยมันมันมันใช่เปล่าวะ
อ๋อ
อ่ามันมีทั้งหมดสิบข้อแต่ว่าผมพูดให้มันเป็นภาษาบ้านนะเราจะไม่ดูที่ว่าผมจะไม่พูดเรื่องคำเอ่อคำธรรมะเลยสักคำแล้วเดี๋ยวจะมาพูดทีหลังว่ามันคือแปลว่าอะไร หนึ่งนะ หนึ่งเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช้แต่คำว่ารักมาอ้าง เออ อะไรอะไรก็อ้างว่ารักอ่ะ ก็เพราะรักถึงทำแบบนี้เออ
อ่า เออ
ก็เพราะรักถึงโทรมาหาพี่โป้งทุกวันนี่
เออ เริ่มเออ
ที่ ที่ด่าที่ว่าที่แบบหึงหวงก็เพราะรักอย่างเงี้ย
อื
ที่จะต้องโกหกก็เพราะรักอย่างเงี้ย
ม อืมเริ่มแล้วเริ่มข้อสามมาแล้ว เริ่มเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นพี่โป้งก็พี่โป้งก็จะใจอ่อนเพราะเขาใช้คำว่ารักมาอ้าง ข้อสองข้อสอง ข้อสอง คนคนเนี้ยไม่เคยอยู่ในชีวิตของเราเลย เราจะว่างให้เขาเสมอแต่เขาอ่ะไม่ค่อยว่างให้เราก็คือเวลาบางทีบางทีเราเราจะรู้สึกว่าในเมื่อเขาเป็นคนสำคัญเนาะ เราก็จะรู้สึกว่าเขาจะทำอะไรเราจะพยายามว่างให้เขาเราจะมีเวลาให้เขา เนาะ
อืม
แต่เวลาเราต้องการเขาอ่ะเขาจะไม่ค่อยว่างเขาจะมีชีวิตส่วนตัวของเขา
อ่า
เห็นไหม
ครับ
อืม
ถ้ามีข้อสองนี้เมื่อไหร่ก็ เอะใจสองแล้วนะ เห็นไหม ข้อสามข้อสาม ข้อสามบอกว่า เป็นคนที่คุยเก่งคารมดีสามารถจับไตเราได้ออกรู้ว่าเราชอบอะไร
อืม
อืม
ไม่ชอบ เออก็คือคุยเก่งคารมดีพี่โป้งโอ้พี่โป้งไม่ต้องห่วงหรอกว่าพี่โป้งหน้าตางี้แต่พี่โป้งก็ยังดูดีนะแต่พี่โป้งมันคนมีน้ำใจนะเนี่ยโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะพี่โป้งก็เออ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 มันก็โอเคไว้
เพลิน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 
คนคุย อ่าจริงๆอ่ะพูดอันนี้ประมาณคือเอ่อใบไปนิดหนึ่งก็คนนี้ก็คือมีมีวาจาที่เป็นพิษอ่ะ
อืม
อืม
มีวาจาที่หวานปานน้ำผึ้งใช่ไหม
อืม อืมพูดจาเอาใจ
หวานจนเกิน พูดจาเอาใจคุยเก่งเราก็จะแบบคล้อยตามเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเอะใจไว้แล้วสามข้อนะยังเอะใจอยู่แต่ไม่เป็นไรเขาคิดเราคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนอัธยาศัยดีอาจจะมีธุระส่วนตัวไม่อยากให้เราลำบากด้วยนี่เขาจะอ้างว่าฉันมีฉันทำอะไรฉันก็ไม่อยากให้เธอลำบากเลยฉันลำบากคนเดียวก็พอนี่เป็นต้น
อืม อืม อืม
นะใช้ความรักมาอ้างอ่ะไม่เป็นไรสามข้อยังพอไหวเว้ย อันต่อไปบอกว่าอันที่สี่นะ
อืม
ไม่เคยอยากรู้เรื่องของเราเลย
อืม
โอ้อันตรายว่ะข้อนี้
เออบางทีชอบเล่าชอบบอกว่าตัวเองเป็นคนยังไงบ้านฉันเป็นอย่างนู้นบ้านฉันเป็นอย่างนี้แต่ไม่เคยสนใจจะถามว่าเรื่องส่วนตัวเราเป็นยังไง
อืม
ประมาณนี้ อ่าไม่เคยถามบางทีก็ไม่ถามด้วยว่าเคยมีแฟนมาแล้วคนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีข้ออ้างไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะอาจจะมีข้ออ้างว่าฉันไม่อยากไปล้วงลึกชีวิตอดีตของเธอเพราะฉะนั้นฉันไม่ถามเธอเธอไม่ต้องถามฉันนี่
อืม อือฮึ อืม
อันต่อมาคือบอกว่าพอไม่ไม่ค่อยอยากรู้เรื่องของเราเนาะอ่ะอันถัดมาก็บอกว่าเป็นคนชอบความรุนแรงใช้กำลังโมโหฉุนเฉียวง่ายใช้กำลัง บางทีระบายออกเพื่อที่ให้เรารู้สึกผิดอย่างเงี้ย
อ๋อ
โมโหเราทะเลาะกับเราแล้วเตะหมา ข้อถัดไปบอกว่า <coughs> มีความลับ มีเรื่องส่วนตัวเยอะอะไรก็ตามก็ฉันก็มีเรื่องอันนี้คือเรื่องส่วนตัวฉันมีพื้นที่ของฉันเองเพราะนั้นฉันไม่ถามเธอเธอห้ามถามฉัน
อืม
ฉันก็มีเพื่อนสังคมของฉันฉันไปทำแบบนี้ของฉันเพราะนั้นเธอต้องให้สิทธิของฉัน ประมาณนี้เนาะ
อืม
แสดงว่าคุณยังมีกรอบเนาะยังมีกรอบอะไรบางอย่างอยู่ไม่ได้เปิดเต็มที่ทุกอย่างมีความลับ
ค่ะ อืม
เออไม่อยากให้รู้เพราะว่าพ่อกับแม่ฉันไม่ดีอย่างเงี้ย ฉันไม่ทำอะไรก็อย่าอย่ารู้เลยเดี๋ยวเธอเหนื่อยเดี๋ยวเธอลำบาก อะไรเงี้ยเริ่มมีความลับ
อืม
อะไรอะไรก็เรื่องส่วนตัวข้อถัดมาบอกว่า
ข้อ เจ็ดค่ะ
ไม่ค่อยเห็นคุณค่าไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเราความหมายคือ ชอบทำให้เราเปลี่ยนความเป็นของเราเป็นความเป็นเราไป
อืม
ทั้งที่เราเป็นคนอย่างนี้อยู่อ่ะอยู่ดีมาเขาบอกว่าเธอไม่ดีอย่างนั้นเธอควรจะต้องเปลี่ยนอย่างนี้เธอต้องปรับอย่างนั้นไม่ได้ยอมรับอะว่าฉันเป็นคนยังไงอ่ะนึกออกไหม
อืม
พยายามจะเปลี่ยนตัวตนของเราเขาจะมาบอกว่า โกหกเป็นนิสัยเราจะบอกว่าอุ้ยเราเขาบอกจริงเขาไม่บอกอ่ะ ถ้าไม่ถามก็ไม่บอกอ่ะเออไม่คือคือจริงพอเรามีเรื่องอะไรสักอย่างแล้ว เราบางทีเราเห็นอยู่ ถ้าไม่ถามก็ไม่บอกเรา ถ้าถามก็จะอ้างนู่นอ้างนี่บอกนู่นบอกนี่ที่ไม่บอกเพราะไม่อยากให้ลำบากไม่อยากให้คิดมากอย่างเงี้ยข้อ ที่เก้า บอกว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วไม่แยแส
อืม
ข้อนี้ควรระวังให้มากคืออาจจะพูดไปถึงเรื่องทางกายด้วยว่าบางทีเราเผลอพลาดไป เสียทางกายให้เขา แล้วมันทิ้งเลย
อื
อื
ม
ม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา
แล้วไอ้พวก แล้วไอ้พวกอยากมีเพิ่มอะ
ที่เขารู้สึกว่าเราง่ายเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกง่ายเช่นอยากจะจับมือก็จับง่ายๆอยากจะกอดก็กอดง่ายๆมันจะง่ายไปหมดทุกอย่างอ่ะข้อสุดท้ายบอกว่าโทษว่าเราผิดเสมอ
อ๋อ
อืม มีอะไรก็โบ้ยเรา อือฮึ
คนที่ทะเลาะกันแล้วทะเลาะยังไงก็ตามกูผิดทำไมทำไมทำไมกูผิดวะ
เออ
อืมอะไรก็ตามก็เป็นเพราะความผิดของเธออย่างเงี้ย
อืมอืม
โอเคไหมมีสิบข้อนะเนี่ย
คิดไม่ คิดไม่ออกเลยอะไรพี่ออกมาจาก
อันนี้ก็คือพิจารณาได้แล้วว่าเขาไม่รักเราจริงใช่ไหม
ก็ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ใช่นะมันอาจจะมีบ้างเพราะว่ามนุษย์คนเราใช่ไหมครับจะบอกว่าบริสุทธิ์ใสสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่คอยบอกเนาะบางคนอาจจะ
อือฮึอือฮึ
เอ่อรักจริงแต่มีข้อสองข้ออาจจะเป็นเพราะสันดานเขาไม่ดีอย่างเงี้ย
อืมอืม
อันนี้พูดตรงๆนะอาจจะเป็นเพราะสันดานไม่ดีเป็นคนที่มีโทสะจริตสูงอยู่แล้วโดยธรรมชาติก็อาจจะเป็นได้ในข้อสองข้ออันนี้เป็นข้อสังเกตไว้ว่าแต่ถ้ามันมีครบสิบเลยเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
อันนี้ชัวร์อันนี้ว่ามันไม่มันไม่ไม่ได้จริงนะ
เขี่ยมันออกไปจากชีวิตซะ
เออมันไม่ได้ถูกแล้วจริงละมันอาจจะต้องการปั้มเราเองก็ว่าไปใช่ไหมประมาณนี้แต่ถ้ามีพลาดคืออยากให้เป็นข้อสังเกตเฉยๆไม่ได้โทษนะแต่ว่าเป็นข้อสังเกตเฉยๆเป็นข้อให้พิจารณา
อืม อืมอืม
อ่าประมาณนี้ ในข้อนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากบทเทศนาบทหนึ่งของหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงหลวงปู่เทศเนี่ยบอกว่าเรื่องความรักเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนที่สามารถถ้าทำได้เนี่ยมันจะเป็นการ protect ตัวเองให้เราไม่มีความทุกข์กับความรักมากจนเกินไปและเราจะได้คู่ครองที่ดี โอเคไหม
อืมค่ะ
อืม ข้อแรกก็คือบอกว่าถ้าเราจะทำให้เรามีความรักที่แท้จริงบริสุทธิ์เราพึงพิจารณาตัวเองด้วยความรักแบบมีเมตตาพิจารณาตัวเองนะตัวเองเป็นรักแบบนั้นหรือเปล่ารักแบบเมตตาหรือเปล่าและเขารักเราแบบนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
โอเคไหม
อืม
ถ้าเขาเป็นประมาณนั้นเราเป็นประมาณนั้นเออความรักนี้น่าจะบริสุทธิ์เว้ย โอเคไหม
อืม
อ่าเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเราจะมาโปรเทคตัวเองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้รู้ว่า มันมันใช่เปล่าวะก็คือสิบข้อที่ว่านั่นก็คือการเจริญบารมีสิบประการเห็นไหมบารมีสิบประการเนี่ยถ้าเราสามารถตัดเหล่านี้สิบประการได้พิจารณาอย่างนี้ได้สามารถบำเพ็ญบารมีสิบประการได้ในระดับหนึ่งนะเราจะไม่เจอเรื่องพวกนี้เลย
อืม ค่ะ